สวัสดีครับ เจอกันทุก2 ทุ่มที่ช่องนี้นะครับ ช่องของร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม วันนี้มาดู G-SHOCK สีดำอีกแล้วครับผม สีดำเป็นสียอดนิยมเหมือนเดิมที่เคยบอกไว้นะครับผม อาจจะต่างกันเล็กๆน้อยๆเช่นหน้าตาการออกแบบอะไรเงี้ย แต่ว่าสเปคยังถือสเปคเดิมเหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นดูจากหน้าตาที่ชอบนะครับ ตัวนี้พี่เห็นว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากหน้าปัดนิดนึง คือแบบมันเหมือนคนน่ะหน้าตามันไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ นี่ก็เหมือนกันนาฬิกามันก็จะต่างกันที่หน้าตาเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูตัวนี้แล้วกันนะครับผม ตัวนี้นี่คือถ้าคนชอบก็ชอบเลยนะพี่ว่า แต่ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย เพราะว่ายังไงรู้ไหมคือชอบก็ชอบเลย คือชอบแบบมีรายละเอียดที่มันไม่เหมือนใครไงมันจะไม่เหมือนใครไหมหน้าตามันจะแบบมี ช่องช่องมีวงวงอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคนชอบชอบเลยนะ คนไม่ชอบก็คือคนที่แบบว่าชอบแบบนาฬิกาสไตล์เรียบๆอะไรเงี้ยไม่ต้องดูหวือหวาอะไรมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบแนวนี้ไงมันแล้วแต่คนเขาถึงทำนาฬิกา G-SHOCK ออกมาหลายแบบไงแล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะแต่สเปคหลักๆขนาดเท่ากันสายสวยเหมือนกันต่างแค่หน้าเท่านั้นเองนะฟังก์ชันเหมือนกันครับปลุกจับเวลาเวลาต่างประเทศไฟมีครบๆดูก่อนนะดูทั่วๆดูหน้าปัดก่อนเนี่ยอันนี้เข็มมันออกเป็นสีขาวๆขาวไม่หมดนะขาวอมเทาๆนิดหนึ่งมันดูแปลกดีนะอันนี้เห็นไหมมันเป็นการดีไซน์ไงให้มันสีมันไม่โหลเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม บนหน้าปัดไหมมีช่องพวกนี้ช่องนี่บอกหมดเลยนะใช้หมดเลยนะเนี่ยบอกวันวินาทีวันที่เวลาอะไรเนี่ยใช้ได้หมดทุกช่องเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะใช้ช่องอะไรของมันนะครับผม ปุ่มกดนะครับเป็นลายนี้นะ ตัวเรือนสายเป็นซิลิโคนก็คือพลาสติกเกรดที่ใช้กับนาฬิกานะครับคือมันสำหรับเวลารับแรงกระแทกนะครับถ้าเป็นโลหะโยนลงไปคงบุบนะครับผม G-SHOCK มันเน้นลุยไงสายลุยอยู่แล้วนะ เนี่ยของศูนย์นะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์ มีไฟมีอะไรครบหมดเลยนะ หัวสายเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าหานาฬิกาสีดำแล้วชอบนาฬิกาที่แบบมันมีรายละเอียดขึ้นมานิดนึงเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวดูบนมือพี่นิดนึงนะตามเดิมครับมือเล็กๆเจอกับนาฬิกาใหญ่ๆก็จะประมาณนี้นะครับมือพี่15 เซนนิดๆเองนะ หลายมุม มันไอ้ตรงจริงๆตรงนี้มันสวยนะไอ้ตรงคาดแดงข้างเนี่ยเก๋ดีเก๋ดี ผ่านตรงนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ยังไงสนใจนะครับผม ติดต่อมาทางไลน์ที่เขียนข้างบนครับหรือเบอร์โทร add ทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ add ไลน์เบอร์โทรถ้าไม่ถูกก็โทรปรึกษาพี่แล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันอีกที2 ทุ่มครั้งต่อไปนะครับมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม